ครูตู่แฟรี่ค่ะ สอนท่ายืดแก้ตะคริวกินนะคะ ตะคริวเนี่ยมีได้หลายจุดนะคะ จุดที่เกิดเยอะๆเลยคือตรงนิ้วเท้านะ นิ้วเท้าฝ่าเท้า จุดที่2คือน่องนะ จุดที่3คือท้อง เวลาที่เราฝึกแล้วตะคริวกินท้องบ่อยๆ แล้วก็จุดที่4คือสีข้างลำตัวนั่นเองนะ วันนี้มี4จุดหลักนะ ใครเป็นตะคริวฝึกตามนี้ได้เลย จุดแรกเท้า นิ้วเท้าและฝ่าเท้านะ ให้เราชันเข่าหนึ่งข้างนะ เราจะยืดขาซ้ายก่อนนะ ทีนี้ถ้าตะคริวกินนิ้วเท้า นิ้วเท้ามันจะงุ้มลงแบบนี้ ถูกไหมคะ ให้เราแผ่ฝ่าเท้ากลับ วิธีการที่ตะคริวกินคือกล้ามเนื้อมันเกร็ง เราต้องยืดคลายกลับ ถ้าสมมติว่านิ้วมันงุ้มแบบนี้แล้วเราไม่สามารถใช้ กำลังในการงัดขึ้นมาได้ เราต้องใช้มือช่วยนะ พอมันเป็นอย่างนี้ ให้เราแผ่นิ้วขึ้นมา โดยใช้นิ้วมือเนี่ยช่วยแผ่นิ้วเท้า และนิ้วมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วค้างค่ะ ค้างแค่ไหนนะ ประมาณ5วิก็ออกแล้ว อันนี้คือนิ้วเท้า ถ้าเป็นที่ฝ่าเท้า ฝ่าเท้าก็ต้องกระดกตรงข้อเท้านะ แล้วใช้นิ้วเท้ายืดเพิ่มด้วย วิธีการคือผสานมือ สมมติว่าตะคริวกินนะ ผสานมือแล้วยืด เห็นไหมคะ อันนี้คือจะยืดคลายฝ่าเท้าได้ทันที แต่เสริมให้นะ ถ้าเราอยากยืดตรงฝ่าเท้าแล้วได้น่องด้วย หรือว่าตะคริวที่น่อง ให้ทำท่านี้นะ ผลักและถีบขาไปด้านหน้าแบบนี้ โดยที่ถ้าจะถีบขามาด้านหน้า ถ้าเราไม่เอนหลัง มันจะยืดไม่ออก ให้เราเอนหลัง แล้วถีบไปด้านหน้าแบบนี้ กระดกนิ้วเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า น่อง และคลาย เห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเป็นขาซ้าย ขาขวานะ ขาขวา ข้างนี้ครูตู่จะโฟกัสที่น่องนะ น่องเนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเราถีบขาไม่ออก เราจะนั่งแล้วยืดขาแบบนี้ นะ ยืดขามาด้านหน้า แล้วยืดขาให้ตึง กระดกนิ้วเท้า ข้อเท้า ตรงนี้น่องก็ได้ยืดละ แล้วเอามือดันน่องไว้ แล้วพับตัวไปด้านหน้า อันนี้จะได้ยืดน่อง สำหรับคนที่ตะคริวกินน่องบ่อยๆนะ น่องกินน่องตอนกลางคืน ทำท่าไหนดีนะ นอนอยู่นะ ลุกขึ้นมาแล้วยืดขา แล้วพับตัวด้านหน้า อันนี้กล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวาย ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าจะถูกยืดออก คลายตะคริวที่น่องได้ โอเค กลับมา ต่อไปตะคริวกินท้องค่ะ หลายคนที่เวลาครูให้พับตัวด้านหน้า แล้วเราเกร็ง พอเราเกร็งปุ๊บ เราอาจจะลืมหายใจหรือว่ากล้ามเนื้อมันนั้นมันล็อก วิธีการคือพอมันติดกินท้องเราต้องยืดคลายออก ทีนี้เวลายืดคลายจะให้ได้ดีนะ เราต้องเปิดตั้งแต่ไหล่เลย ให้เราหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังแบบนี้ แล้วผสานมือด้านหลัง แล้วยืดแขนออก แล้วยืดอก ดันสะดือมาด้านหน้า เงยหน้าขึ้นไป อันนี้ท้องของเรานะคะ สังเกตจะถูกยืดออก แล้วมองขึ้นด้านบน ใครผสานมือไม่ได้ก็ทำอย่างนี้นะ หมุนไหล่แล้วเอามือไปวางด้านหลัง แล้วยืดดันหน้าอกมาด้านหน้า แล้วค้าง แล้วดึงกลับก่อน ดังนั้นตะคริวที่ท้องนะ ถ้ามันจับ สมมติว่าเราก้มตัวแล้วมันจับ ให้เราแก้ คือเราหมุนไหล่ ดันอกมาด้านหน้าแล้วยืด มืออยู่ด้านหน้าก็ได้ หรือส่งไปด้านหลังก็ได้ แล้วค้างจนกว่ามันจะคลายออก โอเคไหม อันนี้คือตะคริวกินท้อง ต่อไปอีกจุดหนึ่งสีข้าง สังเกตเวลาเราเอื้อมหยิบ อะไรไวๆนะ แล้วมันอาจจะแบบมับตรงสีข้าง วิธีการคือ พอมันกินตรงนี้ ให้เรายืดตรงนี้ ให้เอา ศอกขวานะ กดลงด้านข้างลำตัวเรายืด ตรงนี้ยกไหล่ขึ้นมา มันจะช่วยยืดสีข้างขึ้นอีก แล้วยกมือขึ้น 3 2 และ 1 และคลาย พอด้านนี้ตะคริวกิน พอเอ็นเยอะ เห็นไหม ตะคริวกินข้างนี้ เอ็นด้านข้าง กดศอกลง ยกไหล่ ยืดสีข้างแล้วยกมือขึ้น 3 2 1 และคลาย ผสานมือและผลักมาด้านหน้า แล้วยกยืด ยกไหล่ขึ้นไปจะได้ยืดสีข้าง หายใจ และคลาย นี่คือ 4 จุดใหญ่นะ ที่เจอตะคริวเยอะ แล้วก็เจอปุ๊บแก้ปั๊บนะคะ จะไม่เกิดกล้ามเนื้อล็อกนะคะ โอเค ได้รักและติดปีกครูตู่แฟรี่ค่ะ